ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Trader and Gamer วันนี้นะครับ เราก็มาถึงคลาสที่ สี่ กันแล้ว นั่นก็คือคลาส Bandit นะครับ หรือภาษาไทยก็คือคลาสโจรนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นดูในส่วนของ status กันก่อนนะครับ เริ่มต้นมาคลาสโจรนะครับ จะมีค่าพลังชีวิตที่ สิบ นะครับ สภาพจิตใจที่ สิบเอ็ด ความทนทานที่ สิบ นะครับ ซึ่ง สาม อย่างนี้ออกไปทางกลางๆนะครับ ไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำ ส่วนค่าความแข็งแกร่งค่อนข้างต่ำครับ อยู่ที่ เก้าจะมีค่าความชำนาญที่สูงขึ้นมาหน่อยคือ สิบสาม นะครับ แล้วก็ค่าความฉลาดกับศรัทธาจะต่ำค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ที่ เก้า กับ แปด แล้วก็จะมีค่าที่สูงสุดคือค่าพิศวงนะครับ คือ สิบสี่ และน่าจะเป็นค่าที่มีค่าพิศวงเริ่มต้นสูงสุดของบรรดาคลาสทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของอาวุธเริ่มต้นที่ทางเกมให้มานะครับ จะให้เรามาทั้งหมด สาม ชิ้นก็คือมีดใหญ่ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นธนูสั้น หนึ่ง ชิ้น พร้อมกับลูกธนูอีก สามสิบ ดอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยโล่เล็ก หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งโล่เล็กนะครับ ก็จริงๆก็ไม่สามารถกัน damage กายภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แต่ว่าโล่นี้จะพิเศษตรงที่มีความสามารถในการใช้ท่าปัดป้องได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ผมจึงแนะนำว่าสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่ชอบการปัดป้อง เป็นหลักนะครับ มาดูกันในส่วนของ skill อาวุธนะครับ skill มีดที่ให้มานะครับ จะเป็น skill ก้าวฉับไวนะครับ ซึ่งเป็น skill เน้นการหลบหลีกเป็นหลักนะครับ ไม่ได้มีพลังโจมตีอะไรนะครับ ก็ skill ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ออกเป็นการแบบออก dash นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถ mobility ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับคลาสนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาดู skill ธนูกันนะครับ ธนูนะครับจะเป็น skill ยิงรัวนะครับ ซึ่งทำให้ เราสามารถใช้ skill ยิงธนูรัวๆติดใส่ศัตรูนะครับ ตัวอย่างประมาณนี้ครับผม ซึ่งการยิงแต่ละครั้งนะครับ ก็จะกิน stamina ของเราเลยนะครับ ต้องบริหารดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม skill ของธนูเรา หลายคนอาจจะงงนะครับ ว่าทำไมผมถึงบอกว่าโล่เล็กนี้สามารถใช้งานได้ทั้งๆที่ไม่สามารถกันกายภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า โล่ทุกโล่นะครับที่เริ่มต้นมาส่วนใหญ่จะมี skill ติดตัวก็คือ skill ปัดป้องนะครับ หรือก็คือ parry ซึ่งที่ผมไม่ค่อยแนะนำโล่อื่นในการปัดป้อง เพราะว่ามันค่อนข้างใช้งานยากครับ เอาเวลามาใช้งานจริงแต่โล่นี้สามารถใช้งานได้จริงครับสำหรับการกรณี parry นะครับ มาลองดูกันผมจะลอง parry ดู นี่ครับแบบ parry ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับโล่เล็ก มาดูกันในส่วนของชุดป้องกันนะครับ ชุดป้องกันที่ทางตัวเกมให้เรามาในตอนแรกนะครับ จะเป็นชุดป้องกันออกไปทางแบบชุดผ้านะครับ พลังป้องกันจะค่อนข้างต่ำนะครับผม จึงทำให้คลาสนี้นะครับ ช่วงต้นเกมจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามีดของเรานะครับ พลังโจมตีจะค่อนข้างต่ำครับ ดูจาก damage ได้ บวกกับ skill ของตัวมีดนะครับ จะใช้งาน เน้นไปทางแบบหลบหลีกมากกว่านะครับ ไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage อะไรให้เรา และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คลาสนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากว่าทั้งชุดทั้งอุปกรณ์ที่ให้มาในตอนแรกจะใช้งานจริงได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าว่านะครับ ผมก็มี trick ดีๆสำหรับคนที่อยากจะเล่นคลาสนี้กันนะครับ โดยเป็น trick ที่สามารถทำได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ นั่นก็คือการไปเอามีดมาหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือมีดที่ชื่อว่าเรดูเวียนะครับ ซึ่งมีดเรดูเวียนะครับ จะสามารถหาได้จากบริเวณประมาณแถวนี้นะครับ ให้เราสามารถขี่ม้าไปได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ไปเอามาดูวิธีเอามีดเรดูเวียกัน ซึ่งหากเรามาถึงบริเวณที่ผมบอกแล้วนะครับ เราจะถูกเข้าโจมตีโดย เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ เอ็น พี ซี นิ้วโลหิตเนลอุสนะครับ ซึ่งผมก็จะมาแชร์แชร์วิธีการสู้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้กันนะครับ มาถึงนะครับให้เราพยายามทิ้งระยะห่างหรือว่าเน้นวิ่งหลบไปก่อนนะครับ เพราะว่าต้นเกมเราไม่มีทางสู้เขาได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะสอนก็คือการรอให้ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ เข้ามาช่วยเราเราก่อนนะครับ ซึ่งก็คือ เอ็น พี ซี ยูล่านะครับ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาช่วยเราสักครู่นะครับ ระวังนะครับช่วงนี้ มาแล้วนะครับ เอ็น พี ซี ยูล่านักล่านิ้วโลหิต
If it isn't Nereus, the bloody finger, the end is nigh. For you and your cessblood.
ให้เราช่วย เอ็น พี ซี ยูล่านะครับ ในการลบ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มีดเรดูเวียมาครอบครองนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เราก็จะได้มีดเรดูเวียมาใช้กันแล้วนะครับ นี่นะครับเรดูเวีย ก็หลังจากที่เราได้มีดเรดูเวียมาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าค่า status ของเราเพียงพอต่อการสวมใส่มีดเล่มนี้แล้วนะครับ ซึ่งมีดเรดูเวียครับจะมี skill ที่เรียกว่าคมดาบโลหิตแห่งเรดูเวียนะครับ ซึ่งเป็น skill โจมตีระยะประมาณกลางๆนะครับ ค่อนข้างดีครับ ลองดูครับ ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ถือว่า แรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้ และตัวมีดเรดูเวียนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติก็คือทำให้ศัตรูสะสมสถานะเลือดออกอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด หน่วยนะครับ ส่วนมีดใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด หน่วยนะครับ ซึ่งพอเราสวมใส่มีดคู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้ศัตรูนะครับ ติดสถานะเลือดออกได้เร็วขึ้นนะครับ มาดูกันดีกว่า นี่นะครับศัตรูก็จะติดสถานะเลือดออกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สถานะเลือดออก แต่ค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงต้นเกมจะช่วยให้เราสามารถ สู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำกับคลาสโจรนะครับ ซึ่งอาจจะยาวหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับคลาสอื่นๆ ที่ลงเคยลงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนเสริมของการวิธีไปเอามีดเรดูเวียมาใช้งานด้วยนะครับ หากผลงานถูกใจรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ มา ทำให้ทุกคนได้ดูอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ